สวัสดีครับผมดรชัวนะครับวันนี้ขออัดคลิปในนามดรชัวบ้างแล้วกันนะครับมาในนามครูเป้งบ่อยแล้วนะครับผมคลิปในวันนี้จะไม่ใช่คลิปสอนนะครับแต่จะเป็นคลิปรีวิวสินค้านะครับที่ผมเพิ่งสั่งมานะครับเป็นแมสของ Xiaomi นะครับยี่ห้อ Purely นะครับยี่ห้อ Purely นะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมมาแกะกล่องเลยแล้วกันนะครับผม ดรชัว กล่องนี้เป็นกล่องสองชั้นนะครับชั้นแรกจะเป็นกล่องที่ครอบกล่องไว้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะแล้วเราถอดกล่องชั้นนี้ออกไปนะครับเราก็จะเจอกล่องด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับผมนะด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะกล่องนี้นะครับเป็นพื้นขาวๆธรรมดานะครับพอเปิดกล่องออกมาแล้วเราก็จะเจอเจ้าแมส Xiaomi นะครับแมสแห่งอนาคตนะครับมามีพัดลมอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับเดี๋ยววางไว้ก่อนละกันนะครับมาดูอุปกรณ์ข้างในนะครับมีใบรับประกันนะครับเป็นภาษาจีนนะครับผมอ่านออกนะครับผมบอกเลยว่าผมอ่านออกนะครับแต่ผมไม่อ่านให้ฟังนะ <laughs> นะเอาวางไว้ครับเอาวางไว้นะครับอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่านะครับโอเคอ๋อมีมีกล่องอุปกรณ์ด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับสุดท้ายไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอวางไว้ตรงนี้ละกันนะครับอ่ะมาดูที่กล่องอุปกรณ์ด้านในครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับโอเคแกะออกอย่างนี้นะครับอ๋อมีเจ้าตัวแมสชั้นแมสชั้นในนะตัวนี้น่าจะเป็นแมสชั้นชั้นในนะครับแมสด้านในนะครับโอเคมีให้มาตัวเดียวนะมีให้มาตัวเดียวนะครับอ๋อโอเคนะครับแล้วก็มีฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์เล็กๆกลมๆน่าจะเป็นฟิลเตอร์อ่าของเจ้าพัดลมดูดอากาศนะครับเหมือนกรองอากาศอะนะครับนะโอเคนะครับส่วนเจ้าตัวนี้อันนี้วางไว้นี่ละกันนะครับส่วนเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นที่เอาไว้เปลี่ยนฟิลเตอร์หรือว่ากรองอากาศนั่นแหละนะครับนะโอเคสุดท้ายก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับซึ่งจะมีภาษาจีนนะครับมีภาษาจีนเดี๋ยวดูดิมีอะไรอีกอ๋อมีทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับโอเคนะครับถือว่าครบนะแล้วก็จากนั้นก็ไม่มีอะไรเนาะโอเคเดี๋ยวผมวางไว้นอกเฟรมแล้วกันนะครับอ่ะมาดูที่ตัวแมสเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพูดครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับตัวแมสนะครับเป็นผ้านะครับมีสองชั้นนะครับชั้นแรกอ่าชั้นแรกจะเป็นผ้าธรรมดาเหมือนเหมือน body นะครับเหมือน body นะเหมือน body ชั้นนอกนะครับอ่ะผ้าตัวนี้เป็นผ้าไม่กากนะนะครับเนื้อผ้าไม่กากนะครับลายผ้าก็ดูโอเคนะครับการเย็บตะเข็บนะครับก็โอเคนะครับอ่ะเป็นเหมือนรูปหน้ากล่องเลยนะเดี๋ยวผมเอาหน้ากล่องมาให้ดู อ่าโอเคไม่จกตานะครับไม่จกตานะ Xiaomi ไม่จกตานะอ่านะครับงานดีนะครับเย็บตะเข็บได้โอเคนะครับผม ในส่วนของพัดลมด้านหน้านะครับพัดลมด้านหน้านะ ก็เป็นวัสดุที่ถือว่าดูดีนะครับไม่เป็นพลาสติกก้องแก๊งนะนะไม่ใช่งานราคาสามสิบเก้าบาทนะครับโอเคนะ ด้านล่างของแมสนะครับจะมีพอร์ตชาร์จนะครับเดี๋ยวผมแกะดูแล้วกันเป็นพอร์ตแบบไหนนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอแกะดูแกะดูยังไงโอเคนะครับ อ๋อ เหมือนกับอ่า พอร์ตชาร์จของพวก Android นะครับตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวผมปิดไว้นะครับปิดไว้ จากนั้นนะครับ ในส่วนของด้านบนล่ะ ด้านบนจะมีปุ่มตัวนี้น่าจะเป็นปุ่มเอาไว้เปิดปิดนะครับเอาไว้เปิดปิดนะครับแล้วก็มีไฟบอกสถานะนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นไฟบอกสถานะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อของเขานะครับก็คือ Purely นะครับ Purely อ่ะเดี๋ยวผมลองใช้ตัวนี้ แกะในส่วนของฟิลเตอร์นี้ได้ไหมครับการการใช้งานตัวนี้ไม่ยากนะครับวางลงไปให้ตรงล็อกอ่าเห็นไหมตรงนี้มันมันจะเป็นอ่าเป็นเขี้ยวเป็นเป็นช่องอยู่นะครับเราก็แค่วางตรงนี้ให้มันตรงนะครับ อ่ะวางให้ตรงแล้วก็หมุนหมุนไล่หมุนซ้ายนะ เห็นไหมหมุนซ้ายนะครับ แล้วก็ออกเลยเห็นไหมจากนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนในส่วนของกรองอากาศหรือว่าฟิลเตอร์ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอใส่ไว้เหมือนเดิมแล้วกัน ครับเดี๋ยวนะ อ่าขอใส่ไว้เหมือนเดิม โอเคใส่ไว้เหมือนเดิมก็แค่หมุนขวานะครับ อ่ะ ไม่หลุดแล้วนะครับโอเคนะครับ อ่าแมสนะครับแมสจะเป็นแมสสองชั้นนะครับตัวนี้น่าจะเป็นผ้าแมสที่สามารถกรองฝุ่นนะครับมาน่าจะเป็นหน้ากากระดับ เอ็น เก้าห้า นะตัวนี้นะที่ผมดูรีวิวของเขานะครับอ่านะครับด้านในตรงนี้ ด้านในตรงนี้เป็นใบพัดพัดลมนะใบพัดพัดลมอยู่ด้านในนะครับอ่าถ้าถ้าถ้าสังเกตในกล้องนะน่าจะเห็นนะ นี่คือใบพัดพัดลมด้านในนะครับโอเคการเปิดใช้งานนะครับการเปิดใช้งานผมได้ทดสอบแล้วก่อนหน้านี้นะครับก็คือหนึ่งละนะครับกดค้างไว้ สามถึงห้า วิครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่านะครับเดี๋ยวผมเอาไมค์ไปจ่อให้ฟังนะครับอ่าว่าเสียงประมาณไหน เห็นไหมครับ เสียงเสียงเบามากนะครับอ่าตัวพัดลมดูดอากาศตัวนี้จะมีอยู่สามเบอร์นะครับสามเบอร์ก็คือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามถ้าเรากดค้างไว้ครั้งแรกนะครับในการเปิดใช้งานมันจะเปิดที่เบอร์หนึ่งให้เรานะครับเดี๋ยวผมเปิดที่เบอร์สองนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดที่เบอร์สองคลิกหนึ่งทีครับ อ่าเบอร์สองเห็นไหมครับ เบอร์สองเริ่มที่จะมีเสียงดังขึ้นมานิดนึงแล้วแล้วก็ตัวแมสเองก็จะเริ่มมีอาการสั่นนิดหน่อยอ่ะสั่นพอพอรู้สึกว่ามันสั่นนะครับ พอผมกดอีกครั้งหนึ่งนะครับกดอีกครั้งหนึ่งดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่คือเบอร์สามนะนี่คือเบอร์สามเดี๋ยวผมขอใส่ไมค์แป๊บหนึ่งนะครับ ในส่วนของพัดลมเบอร์สามนะครับจะมีเสียงค่อนข้างดังในระดับที่ว่าคนด้านข้างที่ยืนข้างๆเราเขาน่าจะได้ยินเสียงพัดลมเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวแมสก็จะมีอาการสั่นอยู่เล็กน้อยเหมือนกับเบอร์สองนะครับเดี๋ยวผมขอยัดลงไปก่อนนะนะครับการใส่ก็จะประมาณนี้นะครับใส่เข้าไปที่หน้านะครับการใส่นะครับถ้าเราจะปิดนะครับสมมติว่าเราจะปิดเรากดค้างไว้แต่ถ้าเราคลิกอีกทีหนึ่งตอนนี้อยู่ที่เบอร์สามใช่ไหมครับกดอีกทีหนึ่ง มันก็จะกลับมาที่เบอร์หนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะมีไฟสถานะบอกนะครับว่าตอนนี้พัดลมยังทำงานอยู่นะครับแต่ถ้าอยากจะปิดนะครับให้เรากดค้างไว้ สามถึงห้า วินาทีเหมือนเดิมครับ คลิกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะครับ เห็นไหมครับไฟบอกสถานะปิดการใช้งานนะครับแล้วก็ในส่วนของพัดลมก็ไม่หมุนแล้วอ่านะครับ หลักๆแล้วการใช้งานเจ้าแมสตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมทดสอบนะครับอ่าผ่านมาประมาณสิบนาทีนะแมสก็ยังสามารถ ใช้งานได้ ปกตินะครับก็คือ ในส่วนของพัดลมก็ไม่มีอาการเบาหรือว่ากินแบตเยอะจนเกินไปนะครับนะโอเคนะครับสำหรับแมสตัวนี้ผมคิดว่าน่าใช้งานอยู่นะนะครับในราคาค่าตัวที่เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะที่ผมซื้อมานะครับเดี๋ยวใครที่สนใจผมจะแปะลิงก์เจ้าแมสตัวนี้ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับแล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจาก ดอกเตอร์ชัว Channel ครับ ขอบคุณครับ